ครับคลิปนี้มาดูงานง่ายๆ บางคนก็ทำได้แต่หลายคนก็ไม่กล้าทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามา ดูการตั้งสายพานแอร์นะครับการหย่อนการตึงสายพานนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นลูกรอกนะครับ เป็นลูกรอกตั้งสายพาน ตัวนี้จะใช้ ประแจเบอร์14นะครับในการคลายล็อก ตัวนี้จะใช้ ประแจบล็อกเบอร์12นะครับในการตั้งสายพาน ครับก่อนอื่นก็เอา ประแจเบอร์14นะครับ มาคลาย น็อตล็อกตัวนี้นะครับลูกรอกตัวนี้ครับ ก็คลายออกก่อนนะครับ คลายให้มันหลวมๆก่อนที่จะไปตั้งสายพานกัน สายพานนี่ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับจะไปฉุดกำลังของเครื่องยนต์ ตึงเกินไปก็ไม่ดีนะครับต้องให้มันพอดี พอดีอยู่ตรงไหนครับคือเราตั้งเสร็จแล้วก็เอามือ ลองกดดูครับ ก็ให้มัน ยุบลงประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับก็ถือว่าพอดี ในการตั้งสายพานนี่ก็ใช้ ประแจบล็อกเบอร์12นะครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับตัวตั้งสายพาน ให้เราหมุน ทวนเข็มนาฬิกาก็คือการหย่อนสายพานนะครับ การหย่อนสายพานหรือการเปลี่ยนสายพานก็ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมา ทำการเปลี่ยนสายพาน แอร์และ สายพานเครื่อง ของไดชาร์จนะครับ จะมาทำให้ดูว่างๆหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือ หย่อนสายพาน หมุนตามเข็มนาฬิกานี่ก็คือการตึงสายพานง่ายๆครับแค่นี้เอง เราก็ เอามือกดดูนะครับว่ามัน หย่อนมากหรือตึงมากไหม ต้องเอามือกดดูครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็น Isuzu D-MAX นะครับ รุ่นอื่นๆก็ เหมือนกันนะครับในการตั้งสายพานหย่อนสายพานก็ คล้ายๆกันนี่แหละจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ คือบางอย่างถ้าเราไม่สนใจเอาซะเลยเนี่ยเราก็จะไม่เป็นนะครับคือที่จริงแล้วมันเป็นงานง่ายๆเอง ถ้าเราใส่ใจซะหน่อย ส่วนมากคนก็จะ ขับอย่างเดียวครับ ก็ไม่ได้มาสนใจเปิดกระโปรงดูหรอกครับในเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นงานของ ช่างที่เขาคิดกันนะครับเป็นงานของช่างที่จริงแล้วเรา ในการดูแลรถรักษารถเราก็สามารถทำได้ในสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้อง ไปพึ่งช่างอย่างเดียวนะครับอะไรที่เราทำได้ก็ทำ นี่นะครับในการตั้งสายพานเราก็เอา มือกดดูนะครับ ให้มันยุบลงสัก ครึ่งเซนนะครับก็จะถือว่าพอดี ในการตั้งสายพาน เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ทำการล็อกนะครับ ตัวนั้นตัวตั้งเสร็จแล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับ ตัวลูกรอกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นเบอร์14ล็อก ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีน็อต2ตัวนี้จริงๆนะครับในการตั้งสายพานหรือจะเปลี่ยนสายพานก็ตัวนี้แหละ คลายตัวล็อกออกแล้วก็หย่อนสายพานลงก็ดึงสายพาน อ้อม ตรงหน้าพัดลมนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้ เมื่อเสร็จ สับเรียบร้อยก็ ลองรถดูครับไปลองติดเครื่องดูว่ามัน นี่ก็ถือว่าเสียงดังนะครับเนี่ยผมจะเปลี่ยนอยู่เพราะว่าสายพานมัน หมดคุณภาพแล้วมันไม่นุ่มแล้ว มันแข็งแล้ว เดี๋ยวว่างๆจะมาเปลี่ยนให้ดูครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆ ที่ทุกคนก็สามารถทำเองได้ครับ ถ้าใส่ใจ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณครับ